สวัสดีจ้าแม่เดียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำหมูสับผัดบร็อคโคลี่แครอทนะคะ นี่บร็อคโคลี่ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ก็มีกระเทียมมีหมูสับแล้วก็ผักบร็อคโคลี่กับแครอทนะคะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ น้ำมันลงค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ให้น้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ เครื่องปรุงวันนี้นะคะ ใช้น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันร้อนกระเทียมลงค่ะ กระเทียมใครจะสับหรือหั่นเป็นแว่นก็ได้นะคะ กระเทียมให้หอมค่ะ พอกระเทียมหอมนะคะ หมูสับลงค่ะ วันนี้ใช้หมูสับ2ขีดค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ สไตล์แม่เนียมค่ะ กินได้ทุกคนในครอบครัวนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ฝาเขียวลงนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ให้หมูเรามีรสชาตินะคะ ผักลงไปผัดค่ะ ผัดลงไปค่ะ ผัดผักให้สลดนิดนึงนะคะ บร็อคโคลี่ค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาพูนๆค่ะ แล้วก็ใส่ชูรส1ช้อนชาค่ะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ เติมน้ำขลุกขลิกค่ะ เติมน้ำนะคะ เราก็ดูปริมาณ อาหารเราที่อยู่ในกระทะนะคะ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะคะ เอาขลุกขลิกค่ะ ขั้นตอนนี้ชิมนะคะ ชิม บรอกโคลีนี่ไม่ต้องผัดนานนะคะ บรอกโคลีไม่ต้องผัดนาน ชิมค่ะ รสชาติให้ถูกใจนะคะ ของแม่เนียมอร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ถ้าเราทำอาหารทุกวันทุกวันนี้นะคะ น้ำหนักมือเรา มันจะคงที่ค่ะ เราก็เลย คำนวณได้แม่นยำนะคะ แค่นี้กินได้แล้วค่ะ บรอกโคลีไม่ต้องผัดนานนะคะ เอาแค่นี้ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ หมูสับผัดบร็อคโครี่แครอทนะคะ ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ